สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่น้าหมีแนะนำ Ferrari หนึ่งเก้าเจ็ดสอง Iso Grifo ไปแล้วนะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้าหกหก Ferrari ห้าร้อย Superfast Coupe หนึ่งเก้าห้าหก Ferrari สี่หนึ่งศูนย์ Super America Series วันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีก สี่ รุ่นที่เหลือค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ น้าหมีก็จะพามาชมคันที่สี่นะคะ Bizzarrini Strada ห้าพันสาม จี ที ค่ะ เป็นรถสปอร์ตที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ จะขายในรูปแบบรถคูเป้นะคะ สองที่นั่ง
ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของบิซา
ทรงเตี้ย roadster ปรับแต่งตามลู่วิ่งนะคะรินี่เลยค่ะ ออกแบบโดยอดีตหัวหน้าของ Ferrari นะคะ จิออตโต บิซารินีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สตาร์ด้าเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีแนวคิดที่คล้ายคลึงกับ Iso Grifo Strada ใช้การวางเครื่องยนต์กลางด้านหน้านะคะ ขับเคลื่อนสองล้อหลังโดยเครื่องยนต์บล็อกเล็กของเชฟโรเลตสามสองเจ็ด ขนาด ห้าจุดสี่ ลิตรนะคะ ห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด ซีซี ให้กำลัง สามร้อยหกสิบห้า แรงม้า และ สี่ร้อย แรงม้าในรุ่นคอซ่าค่ะ การวางเครื่องยนต์ก็จะให้ห่างจากเพลาหน้าที่สุดนะคะ เพื่อปรับการกระจายน้ำหนัก สามารถเร่งความเร็วที่ ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาน้อยกว่า เจ็ด วินาทีค่ะ และทำความเร็วสูงสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ในรุ่นต่อมาถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ เจ็ดพัน ซีซี ค่ะ ติดตั้งคาร์บูเรเตอร์ฮอลเร่ดิสเบรกดันลอป สี่ล้อเกียร์ธรรมดา สี่ สปีดบล็อกวอร์เนอร์ ที สิบ ระบบกันสะเทือนหลังแบบท่อเดเดียนและเฟืองท้ายแบบ riveted มีรุ่นที่เปิดประทุน ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัวอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ รุ่นต่อมาก็จะเป็น Fiat แปด วี หรือ Otto วี ยู นะคะ เป็นรถสปอร์ตที่ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ผลิตโดย Fiat ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอิตาลีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ รถคันนี้เปิดตัวในงานเจนีวามอเตอร์โชว์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ Fiat แปด วี นี้นะคะ ได้ชื่อมาตอนผลิตเพราะ Fiat เชื่อว่า Ford วี แปด มีลิขสิทธิ์ ด้วยการผลิตแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ คันนี้นะคะ ไม่ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ แต่ก็ทำได้ดีในการแข่งรถค่ะ Fiat แปด วี มีโครงสร้าง เจ็ดสิบ องศา V ขนาด หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี นะคะ ติดตั้งคาร์บูเรเตอร์เวเบอร์ สามสิบหก ดี ซี เอฟ สาม สองโช้คเครื่องยนต์มีอัตราส่วนกำลัง แปดจุดห้า ต่อ หนึ่ง นะคะ และผลิตได้ หนึ่งร้อยห้า พี เอส เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยสี่ แรงม้าค่ะ ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที ทำให้รถมีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ต่อมาได้รับการแก้ไขให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พี เอส เก้าสิบสาม กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์เชื่อมเชื่อมต่อกับกระปุกเกียร์ สี่ สปีด รถมีระบบการสั่นสะเทือนรอบด้านนะคะ และดรัมเบรกทั้ง สี่ ล้อค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรถยนต์ หนึ่งเก้าสามหก Lancia Astura เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่ผลิตโดย Lancia ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอิตาลีนะคะ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ Lancia แทนที่รุ่น Lambda ด้วยรถสองรุ่นคือ อาเทนา สี่ สูบ และ Astura ที่ใหญ่กว่า ขับเคลื่อนด้วย วี แปด ทั้งสองรุ่นนะคะ เปิดตัวที่งานปารีสมอเตอร์โชว์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แชสซี Astura ถูกใช้โดยผู้สร้างรถโค้ชหลายคนนะคะ เพื่อสร้างคูเป้รถเปิดประทุนและรถเก๋งค่ะ และถูกพัฒนามากกว่า สี่ ซีรีส์ค่ะ ต่อมาจะเป็นรุ่น Alfa Romeo หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เป็นรถยนต์ที่ผลิตโดย Alfa Romeo ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอิตาลีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ออกแบบโดย Orazio Setta เป็นการพัฒนาที่สำคัญสำหรับ Alfa Romeo นะคะ เนื่องจากเป็นรถยนต์คันแรกของแบรนด์ที่ผลิตขึ้นทั้งหมด บนสายการผลิตและรถยนต์ที่ผลิตครั้งแรก โดยไม่แยกชิ้นส่วนแชสซี นอกจากนี้ยังเป็นรถ Alfa Romeo คันแรกที่มีพวงมาลัยซ้ายด้วยค่ะ รุ่นแรกเปิดตัวที่งานปารีสมอเตอร์โชว์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับฟอร์ชั้นล่างนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตทั้ง เจ็ด คันนะคะ คลิปต่อไปน้าหมีจะพาชมโมเดลรถรุ่นต่างๆ มอเตอร์ไซค์โบราณ และมอเตอร์ไซค์ที่เร็วและแพงค่ะ น้าหมีก็ขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่มีความรู้เรื่องรถน้าหมีก็หามาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเช่นไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบการใช้ชีวิตเรียบง่ายของน้าหมีที่ในอเมริกานะคะ ก็กดติดตามแฟนเพจ Facebook และ YouTube แห่งนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ